ค่ะวันนี้พาพี่น้องมายืนเบิ่งรถตัดอ้อยบ่ได้ไปไกลหรอกค่ะเพราะมันร้อน มันร้อนแรงก็เลยเบิ่งอยู่ไกลๆเอาเนาะค่ะเนาะ โรงงานก็จวนใกล้สิปิดพี่น้องตอนนี้ป่าอ้อยยังเต็มอยู่เลย ตอนนี้กำลังเร่งคัก ทั้งยามคืนยามเว็นเลยค่ะ อืมรถอ้อยยังทั้งยามคืนยามเว็นตอนนี้คือมัน มันแดดคักเนาะ เฮ็ดงานก็ลำบาก รถก็เขียวพอรถโรงงานก็จวนใกล้สิปิด แต่เขาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วค่ะ รถมันก็เสียดุบัดนี้โอ้ย แม่นบ่ล่ะรถตัดอ้อย ฮ้อนคักเนาะพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่ แต่พาพี่น้องถ่ายเบิ่งวิวนำค่ะ อืม แดดโพดแดดโพ แดดโพดแดดโพเนาะค่ะ แดดโพดแดดโพ อืม อืมเนาะค่ะหดผักอะ สู้แดดบ่ไหว พี่น้อง อืม โอ้พี่น้อง โอ้สองแถว สองแถว รถตัดอ้อยพี่น้อง เอ้ยเป็นตาฮ้อนเนาะ เห็นแต่รถตัดอ้อยบึนๆ เอ้ยฮ้อนหลาย ทุกมื้อก็ใช้แต่เครื่องจักรแล้วพี่น้องเอ้ยคนก็บ่มีแรงงานเฮ็ดแล้ว ใช้แต่เครื่องจักร อ้อยปลูกก็บ่ต้องคนปลูกใช้รถปลูกเนาะค่ะเกี่ยวข้าวก็ใช้รถเกี่ยวอ้อยก็ใช้รถตัด ทุกมื้อนี้ คนตกงานพี่น้องรถมีงานเฮ็ด แต่คนตกงานเบิด ถ้าเบิ่งติล่ะนี่ก็ ตัดอ้อยบึนๆนี่พุ่น สองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่านี่สิบไร่เหยียบ เอาตีไปซะ สามชั่วโมงต่อ สามชั่วโมงต่อสิบไร่ สามชั่วโมงสิบไร่ ได้ร้อยกว่าตัน ได้เป็นร้อยๆตัน อันนี้ก็ได้ร้อยกว่าตัน ได้ร้อยกว่าตัน ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะมาเบิ่ง รถตัดอ้อยนำกันเนาะค่ะ